ยอดมะละกอที่เราตอนไว้ถ้าครบ1เดือนแล้ว เราต้องมาเช็คดูว่ามีรากหรือไม่ เพราะปกติแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งก็จะออกราก ถ้ายังไม่ออกแสดงว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น จะได้แก้ไขทันครับ มาดูกันครับว่าครบ1เดือนแล้ว2กิ่งที่ห่อไว้แบบนี้ ออกรากหรือยัง มาดูกันครับ มาดู ยอดนี้กันก่อนนะครับ ลงคลิปไป ห่อไว้แบบนี้ในช่วงที่หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนแดดจัดเนี่ยควรจะห่อตุ้มไว้กันตุ้มแห้งนะครับ เพราะว่า พอเราตอนเสร็จเนี่ยเราจะไม่กลับมารดน้ำเขาอีก ดูซิว่าจะ ยังไม่เคยดูนะครับเนี่ย ดูซิว่า ผลปรากฏจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูพร้อมกันเลยครับ ปึ๊บ อ่ะ โอ้โหนี่ครับ นี่คือราก ของมะละกอยอดนี้ครับ ถือว่ารากดีมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกิ่งนี้กัน อยู่ยอดนี้กันบ้างครับ ตอนพร้อมกันนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการ มีผู้รับชมมากเลยครับ วันนี้ มาดูกันครับ โอเค ราก เยอะเช่นเดียวกัน30 วันทำได้จริงนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ ถือว่ารากดีมากๆตอนตั้งแต่กิ่งอ่อนๆเลยนะครับเนี่ย ตอนตั้งแต่กิ่งอ่อนๆเลย นี่ครับสมบูรณ์แบบมากครับ สองต้นนี้ ที่ ปลายยอดก็เริ่มมีดอกเหมือนกัน นะครับนี่ ก็สรุปว่า30 กว่าวันเนี่ยเขาออกรากแน่นอนนะครับเสร็จแล้ว ยอดเนี้ยไปปลูกแล้ว นะครับตอนนี้ติดแล้วโตแล้วด้วยเราจะได้ยอด1นะครับยอดไปแล้ว1 2 3นะครับซึ่ง ผมว่าโอเคนะสำหรับสายตอนมะละกอยิ่งเป็นมะละกอพันธุ์ดีนะครับเป็นมะละกอกระเทยเนี่ย เราตอนไปอีก เราก็ได้พันธุ์อีกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับประมาณ3 เดือน 4 เดือน เราก็จะได้ มะละกอแบบนี้เลย แบบนี้เดี๋ยวเตรียมตัดปลูกเลยครับ เรียบร้อยครับเยี่ยม